ถ้าเกิดสมมติใครเคยเห็นนะครับผมวิธีการเขียนขอบตาแบบนี้ คุณว่ามันอยู่ในแถบอียิปต์รู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันสิ่งชั่วร้ายซ่อนอยู่ในนั้นครับการเขียนขอบตาที่เราเห็นอยู่บ่อยๆนะครับผมในพวกบัญชีคัมภีร์ต่างๆเนี่ยนะครับมันคือการเขียนตาของคนอียิปต์โบราณครับซึ่งการเขียนตาแบบนั้นเนี่ยนะครับผมจะมีส่วนประกอบหลักเนี่ยเป็นแร่ชื่อกาลีน่านะครับผมซึ่งจะมีลักษณะสีดำขลับเลยครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นแร่มาลาไคนะครับซึ่งจะมีสีออกเขียวๆสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะมาผสมกันนะครับผมในน้ำมันพืชหรือว่าไขมันสัตว์เพื่อจะช่วยละลายทำให้มันกลายเป็นเนื้อเดียวกันและกลายเป็นสีออกเขียวอมดำนะครับซึ่งการใช้สาร2ตัวนี้จริงๆแล้วมันก็มีข้อดีของมันอยู่นะครับนอกจากจะทำให้ตัวใต้ตาเนี่ยครับผมดำขลับหรือว่าดูแต่งหน้าแล้วดูคมขึ้นนะครับอีก2สิ่งเนี่ยนั่นก็คือการป้องกันแสงแดดนะครับผมแล้วก็ยังสามารถที่จะฆ่าเชื้อในบริเวณผิวรอบตาได้ด้วยครับอย่างไรก็ตามนะครับผมสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งชั่วร้ายที่ผมบอกว่ามันมักจะเกิดขึ้นนั่นก็คือในไคเนอร์เนี่ยไคเนอร์ดั้งเดิมนะครับผมจะมีสารตะกั่วเนี่ยเข้าไปผสมอยู่ค่อนข้างสูงเมื่อเราทาทุกๆวันเนี่ยครับผมตะกั่วเนี่ยก็จะถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายแล้วก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพเราในระยะยาวนั่นเองครับซึ่งเจ้าไคเนอร์เนี่ยครับปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังมีการใช้อยู่นะหลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับผมไคเนอร์เนี่ยถูกผลิตแล้วก็แปรรูปมาในรูปแบบของคาจานหรือว่าดินสอแขกนั่นเองครับแต่ไม่ต้องตกใจไปนะครับสำหรับใครที่ใช้ดินสอแขกอยู่เพราะว่าดินสอแขกปัจจุบันเนี่ยที่รับมาตรฐานอย.เนี่ยก็สามารถใช้ได้เนื่องจากปลอดสารอันตรายอย่างเช่นตะกั่วหรือว่าโอกาสในการติดเชื้อแบคทีเรียบางตัวที่อยู่ในสารธรรมชาตินั่นเองครับ